มาค่ะวันนี้ Pick a Card นะคะ จะมาในหัวข้อสิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้นะคะ ตัวเลือกจะมี 3 ใบนะคะ ใบที่1นะคะ ใบที่2และใบที่3นะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ มารับฟังกันเลยค่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะไพ่ใบที่2ไพ่ใบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะแอดบ้านเขียว a.maeya นะคะ246 แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะ จะแม่นยำแล้วก็เจาะลึกในทุกๆเรื่องมากกว่านะคะ มาเริ่มกันเลยสำหรับคนที่เลือกไพ่ใบที่2กองนี้เนาะ สำหรับคนกองนี้เนี่ยสิ่งที่ควรระวังในช่วงนี้ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ การเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ คือเราจะมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องเงินซะส่วนใหญ่เนาะ เกี่ยวกับเรื่องเงินแล้วก็เรื่องคนรอบข้างนะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องแบบ ครอบครัวพนักงานหรือว่าทีมงานหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะที่เราจะแบบเหมือนกังวลอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงหรือว่าการปรับปรุงจาก เขาเรียกว่าเหมือนทำงานอยู่ตรงนี้แล้วต้องย้ายไปทำอีกแบบนึงอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะมีความเหมือนกับกังวลอยู่อะไรเงี้ยสิ่งที่ต้องระวังก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าเหมือนการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างนี้มากกว่าให้เราอะ balance ตัวเองนะคะแล้วก็ balance ความคิดตัวเองเนาะว่าการที่เราอะเปลี่ยนแปลงหรือว่า เขาเรียกว่าเหมือนการที่เราอะมีการเปลี่ยนแปลงอะหมายถึงว่าการเราอะได้ ผ่านสิ่งสิ่งหนึ่งไปแล้วแล้วเราก็คือได้รับโอกาสในสิ่งใหม่นะคะ เนี่ยมันเหมือนกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะมันก็คือถ้ามองแล้วอะถามว่ามันยากไหม มันก็ไม่ได้ยากหรือไม่ได้ง่ายนะคะในความเป็นจริงคือมันเหมือนกับว่า เราอะสามารถที่จะ เขาเรียกว่าเหมือนแบบมีเป้าหมายอะเหมือนคนที่เลือกกองเนี้ยเหมือนเป็นคนมีเป้าหมายเขาก็จะกังวลในเรื่องของเงินเนาะในเรื่องของลูกค้าในเรื่องของทีมงานอะไรเงี้ยคือทุกอย่างเขาต้องแบบ perfect อะทุกอย่างเขาต้องแบบดีอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ มีความละเอียดรอบคอบมีการแบบดูแล้วดูอีกอะไรเงี้ยเอ้ยอันนี้ดีหรือยังทำดีหรือยังหรือยังไงอะไรเงี้ยเนาะให้คุณน่ะ เขาเรียกว่า ค่อยๆทำไปดีกว่าค่อยๆทำค่อยๆเติมไปเนาะเหมือนกับการทำบุญใส่บาตรอย่างเงี้ยค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเริ่มต้นงานอะไรก็แล้วแต่คือทุกอย่างอ่ะคือนับ1 1 2 3เนาะมันก็คือจะไปตาม step ของมันนะคะไม่มี1แล้วไป5ก็คือจะไม่มีแบบนั้นให้คุณถ้าสมมติว่าคุณได้มีการเริ่มอะไรใหม่ๆหรือเปลี่ยนแปลง อะไรใหม่ๆไปในที่ใหม่ๆอะไรเงี้ยให้คุณแบบ เข้าใจความเป็นจริงแล้วว่า ให้คุณนะค่อยๆทำอย่างเต็มที่นะคะเต็มที่เต็มกำลัง และให้คุณวางเป้าหมายเนาะถ้าคุณวางเป้าหมายแล้วว่ายังไงแล้วอะ จะมีคนเหมือนกับสนับสนุนยังไงคุณก็จะมีเงินเนาะมีเงินมีบ้านมีอะไรทุกอย่างนะคะตามสิ่งที่คุณต้องการเลยมีเงินมีบ้านมีรถนะคะมีทุกอย่างที่คุณต้องการแต่ว่าให้คุณน่ะ ใจเย็นๆนิดหนึ่งนะคะไปค่อยๆไปตามสเต็ปเนาะแล้วก็เหมือนกับว่าให้กำลังใจตัวเองเนาะว่าแบบเราจะไปถึงเป้าหมายนั้นได้นะคะสำหรับคนกองนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกกองที่3นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe นะคะถ้าตรงใจให้พิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายนะคะกองที่3จะเป็นใบนี้เนาะใบที่ผู้หญิงใส่ชุดสีดำนะคะมาเริ่มกันเลยนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงนะคะแอดบ้านเขียวได้เลย a.maeya246 นะคะแนะนำให้ดูดวงส่วนตัวนะคะจะมีความแม่นยำแล้วก็เจาะลึกในทุกๆเรื่องได้มากกว่านะคะเริ่มกันเลยเนาะ สำหรับคนที่เลือกกองนี้นะคะสิ่งที่ควรระวังเลยก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ การรอคอยนะคะการรอคอยเงินหรือรอคอยโอกาสต่างๆเหมือนจากผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเนาะ หรือว่าเป็นการที่เหมือนกับว่า แบบเหมือนเราทำงาน หนักทำงานแบบทำงานเยอะอะไรเงี้ยมันก็จะมีความเหมือนแบบ เหมือนเบื่อหน่ายอ่ะมันมีความเบื่อหน่ายอยากจะหางานใหม่อ่ะ คนที่เลือกกองเนี้ยมันมีความเบื่อหน่ายอยากจะหางานใหม่ เหมือนกับอยากได้เงินมากกว่านี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ถามว่าในกองเนี้ยคือถ้าสมมติว่าจะสมัครงานอ่ะมันมีโอกาสนะที่จะแบบ ได้งานแบบปุ๊บปั๊บนะคะก็คือลองดูแล้วกันนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือมันเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราอยู่ที่เก่าอะเราก็จะมีความรู้สึกแบบเนี้ยว่าแบบ ทำไมแบบเหมือนนอยๆคนนู้นคนนี้พูดว่าเราแบบนั่นนี่นู่นอะไรเงี้ยให้เราแบบเหมือนใจเย็นๆแล้วกันอย่าไปฟังคำพูดอะไรมากเนาะของคนอื่นให้เราแบบตั้งใจทำงานแบบให้เต็มที่เนาะคือเหมือนกับว่าเขาสมมติเขาจ้างเรา แพงอะ หรือว่าเขาจ้างเรามาทำงานเงี้ยเราก็ต้องในแต่ละวันเราก็ต้องมาจัดการแก้ปัญหาต่างๆนะคะให้สำเร็จเนาะมันก็จะมีผู้ใหญ่ คือถ้าสมมุติว่าได้งานใหม่เราก็จะมีผู้ใหญ่คอยแบบ เหมือนดูเราด้วยนะว่าแบบเราทำงานเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วก็จะมีคนอื่นๆน่ะคอย คอยดูเราอะมันเหมือนคอยจับตาดูเราอยู่อะไรเงี้ยเนาะถ้าอันเนี้ยเหมือนกับว่าถ้าย้ายไปที่ใหม่แล้วนะคะแต่ถ้าเป็นที่เก่าก็คือเหมือนกับจะมีความเบื่อหน่ายแล้วก็อาจจะแบบเหมือนรอเงินหรือรอโอกาสหางานใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ ถ้าไปสมมุติว่าไปที่ใหม่แล้วหรือว่าอยู่ที่เก่าแล้วแบบเรารู้สึกว่าแบบมันมีแต่คนที่แบบทำให้เราแบบเหมือนกวนใจอะไรอย่างเงี้ย คือให้เราอะตั้งสตินิดนึงเหมือนกับว่าแบบเราไม่ต้องไปมองคนอื่นนะให้เรามองที่ตัวเราเนาะให้เรามองที่ตัวเราว่าเราแบบช่วยเหลือผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเราแบบเคารพผู้ใหญ่นู่นนี่นั่นหรือว่าถ้ามีปัญหาอะไรหนักๆก็คือลองไป ล้างเท้าพ่อแม่ดูละกันเนาะเหมือนขอ ให้พ่อแม่อวยพรหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าเรารู้สึกว่าไม่สบายใจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเหมือนตัวเราอะ เขาเรียกว่าเหมือนไม่สามารถมีอะไรที่จะเข้ามาทำอะไรเราได้อะเพราะตัวเราเป็นคนที่เหมือนกับ ตั้งใจทำงานเนาะแล้วก็ ผลของงานก็คือเหมือนกับว่ามันมีผลงานอะมันมีผลงานอยู่เนาะสำหรับคนกองนี้ถ้าให้ระวังก็คือน่าจะเป็นระวังในเรื่องของ ความแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะความคิดของคนอื่นอะ เหมือนอย่าไปสนใจความคิดของคนอื่นให้เรา เหมือนกับว่าถ้าเราทำเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราก็ อ่ะโอเคก็คือจบเนาะใครจะว่าอะไรยังไงคือเราไม่จำเป็นที่ต้องแบบไปใส่ใจหรือไปสนใจเนาะแค่เราทำ หน้าที่ของเราเต็มที่มันก็คือแบบโอเคแล้วนะคะ เนาะสำหรับคนที่เลือกกองที่3ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ